เมื่อไปท่านโอนเงินโอนผ่านธนาคารโอนผ่าน ATM อะไรก็แล้วแต่นะครับกดหมายเลขของท่านประธานท่านอภสิริเนียมกรนะครับพอแล้วท่านก็เอาสลิปมานะครับท่านเอาสลิปมาท่านก็แจ้ง ผ่านโทรศัพท์ก็ได้ นะครับ นี่ต่อตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เมื่อท่านเติมเงินถ้าท่านเติมเงิน100 บาทนะครับส่วนลดท่านจะได้ไปเลยครับ5 บาทเพราะว่ามันหักจากระบบของท่านเพียง95นี่คือเติมระบบ True นะครับโดยเติมผ่านระบบโทรศัพท์เมื่อกี้ ที่โอเปอเรเตอร์ถามนะครับ AIS กด1 DTAC กด2 True กด3ที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือการระบบการเติมเงินนะครับ เราเติมได้ทุกค่าย เรามี100คู่สายในที่ 021054023 ท่านจะทำพร้อมกันหลายๆสายก็ไม่มีปัญหานะครับของเราที่สำคัญนะครับจุดเด่นของเราคือไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าบริการนะครับค่าบริการฟรีเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปหักค่า SMS ของท่านหรือเปล่าหักเงินจากในโทรศัพท์ท่านหรือเปล่าเวลาทำธุรกรรมนะครับไม่ต้องห่วงเพราะระบบของเรา เตรียมพร้อมไว้ให้กับท่านแล้วนะครับ รายได้ทางที่สองไอ้ทางที่สองที่บอกเมื่อสักครู่ครับรายได้ทางที่สองก็คือไอ้ส่วนลดถ้าท่านเลือกทางที่สองส่วนลดที่บอกอย่างนี้ครับ ตัวอย่างพรบถ้าพรบในรายการที่ส่วนลด60 บาทท่านจะไม่ได้เลยถ้าท่านเลือกส่วนลดที่สอง ท่านต้องจ่ายเต็มนะครับแต่ว่าใน60 บาทนั้นจะไปจ่ายในแผนการตลาดชั้นนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยพี่เล็กมาพอดีเลย เนี่ยครับ ทำพรบ645 บาท นะครับท่านมีส่วนลด60 บาทในส่วนลดตัวนี้นะครับจะไปจ่ายตามแผนลึก6ชั้นลึก คือคนอยู่ในสายงานของท่านนะครับอยู่ในใต้สายงานของท่านลึกลงไปมีส่วนได้ด้วยถึงขนาดไหนเดี๋ยวยกตัวอย่างอาจารย์จุมพลอุบลนะครับท่านแนะนำมาเรื่อยๆลูกหลานเหลนหลนลึกลงไปตามสายเลือดก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ถ้าท่านคลิกเลือกสมัครตามแผนที่2นะครับ นี่คือเรื่องพรบ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น ค่าใช้จ่ายการเติมเงินมือถือ แผนเหมือนเดิมนะครับท่านอาจารย์จุมพลก็แนะนำมาเกิดลูกหลานเด็กเหลนหลนลึกลงไปถึง6ชั้นลึกนะครับข้างล่างเติมเงินเช่นเดียวกัน100 บาท100 บาทนี้ก็มีส่วนลดปกติส่วนลดนะครับเท่าไหร่ 3.8 นะครับ ส่วนลดต่างๆก็จะเป็นส่วน ผน ลงไปในแผนการตลาดท่านก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะการเติมเงินนะครับไม่ว่าจะการจ่ายพรบนะครับถ้าท่านมีองค์การขนาดนี้นะครับองค์กรขนาดนี้นะท่านมีรายได้เรือนหนึ่งมหาศาลนะครับ ถ้าเป็นรูปแบบของจ่ายบิลทั่วไปนะครับจ่ายบิลไฟฟ้า ตัวอย่างนะครับจ่ายบิลค่าไฟฟ้า ในส่วนค่าธรรมเนียมที่โดนหักในระบบของค่าไฟฟ้านั้นก็จะมาจ่ายในแผนเช่นเดียวกันบิลละ50 บาท เห็นไหมครับนี่ถ้าท่านเลือกตามแผนที่สอง นี่เป็นน้ำจิ้มนี่เป็นรายได้เพียงน้ำจิ้มนะครับแต่ถ้าจะแบบเต็มๆจริงๆต้องตรงนี้เลยครับ ท่านสมัครเข้าร่วมธุรกิจ ท่านจะเลือกเอาอะไรครับ1หรือ3แต่ถ้าจะให้คุ้มสุดคุ้มแล้วทำธุรกิจได้เลยดำเนินการได้เลยต่อเนื่องได้เลย3ครับ3นะครับท่านยกตัวอย่างท่าน1รหัสก็เพียง 1,200 บาท จะมีคะแนนเกิดขึ้นที่400คะแนนนะครับ ตัดยอดคำนวณทุกวันหลังเที่ยงคืนเปิ้ลจะคำนวณให้ท่านเลยนะครับถ้าจับคู่นะครับแต่ค่าแนะนำเพียงแต่ท่านคีย์สมัครปึ้งไม่เกิน5นาทีค่าแนะนำจะเข้าท่านทันที แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับพี่นะโทรศัพท์นะไม่หายนะอย่าลืมนะครับ ไม่ต้องรักษายอด ไอ้ตรงนี้สำคัญครับ หลายๆค่ายนะครับลง7รหัสรักษายอดเดือนละ700ลง3รหัสรักษายอดเดือนละ300แต่ที่นี่ท่านจะลง1หรือ3ดำเนินการไปปกติไม่ต้องไปกังวลในส่วนนั้นเลยครับว่าท่านจะรักษายอดท่านเดินหน้าในพูดแนะนำอย่างเดียวครับ แนะนำเปิดสาขาเดียวครับทุกสาขาถือเป็นสมาชิกตลอดชีพโอนเป็นมรดกได้ กรณีเจ้าของสาขาต้องการเปิดราคาบริการตรงนี้เดี๋ยวทางบริษัทจะออกกฎกติกามาให้อีกครั้งหนึ่ง ทางบริษัทให้การสนับสนุนเรื่องป้ายเรื่องอะไรพร้อมนะครับคราวนี้มาวางแผนการทำงานกันว่าท่านจะได้ยังไงกับแผนการตลาด ถ้าท่านลงที่1รหัสจ่ายเพียงแค่ 1,200 บาทถ้าท่านจะเริ่มต้นทำธุรกิจได้ท่านต้องแนะนำตัวเองแนะนำโดยตัวเองมาซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง ถือว่าครบองค์ประกอบได้รับผลประโยชน์ตามแผนการตลาดทุกข้อของ Good Top Up นะครับ ซึ่งในแต่ละรหัส ถ้าท่านลง3รหัสครั้งเดียวเลยก็ไม่ต้องไปห่วงในเรื่องว่าต้องแนะนำซ้ายหรือขวา ท่านจบเลยนะครับและก็จะได้รับสิทธิ์อะไรหลายๆข้อตามแผนการตลาดซึ่งท่านลง3รหัสก็เท่ากับ 1,200 บาทคูณ3คือ 3,600 บาท อ่ะโดยที่คุณพี่อะไรนะครับ คุณพี่ตีนะครับอ่ะคุณพี่ตีมาลงที่3รหัสพี่ตีลง3รหัสพี่ตี1พี่ตี2พี่ตี3พี่ตี1แนะนำตี2พี่ตี1แนะนำตี3แนะนำตัวเองนะครับในค่าแนะนำ ของบริษัท Good Top Up มีบอกไว้ว่าค่าแนะนำท่านจะได้รหัสละ200 บาท ท่านจะได้รหัสละ200 บาทซึ่งตี1แนะนำตี2ก็ได้200 บาทตี1แนะนำตี3ก็ได้200 บาท200 200ไปเท่าไหร่ครับ400 400นำไปหักลบที่ท่านจะจ่ายในเบื้องต้น 3,600 เนี่ยหักลบท่านจ่ายเข้าระบบซื้อ serial number จริงๆเพียง 3,200 บาท จบขบวนเลยครับ 3,200 บาทผังของท่านก็จะขึ้นหน้าจอปึ้งขึ้นมาเลย ท่านเริ่มต้นสตาร์ทเริ่มต้นแนะนำทำธุรกิจร้อยสายงานไปได้เลยนะครับ แถมยัง หลังเที่ยงคืนรับอีก200 บาทอ่ะมาจากไหน มาจากอย่างนี้ครับด้วยแผนการตลาดข้อที่3คือการจับคู่ คุณพี่ตีหนึ่ง มีซ้ายมีขวาในนามของตัวเองซ้าย400คะแนนขวา400คะแนนถือว่าครบคุณสมบัติ balance เป็น1คู่1คู่ตามแผนการตลาดบริษัทจ่ายให้ 50% ฝั่งอ่อน10ฝั่งแข็ง 10ฝั่งอ่อน40ก็เท่ากับ 50% 50% คูณออกมาที่400 50% ของ400คือ200 บาท200 บาทเนี่ยจะเข้าให้ท่านหลังเที่ยงคืนเป้ง พอหลังเที่ยงคืนจริงๆสรุปจริงๆท่านจ่ายเพียง 3,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านอธิบาย